กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผม เดี๋ยวเช้านี้ครูดอยพามาชมแปลงผักกันนะครับผม เราไปชมกันเลยครับว่าในแปลงผักของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีกะหล่ำปลีนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องถอนหญ้าออกให้หมดแล้วนะครับเนี่ย วัชพืชทั้งหลายนะครับ กะหล่ำปลีของเราก็เริ่มบานแล้วนะครับ ก็ใกล้จะห่อแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งที่ครูดอยหว่านไว้ก่อนปิดเทอมนะครับ ด้านในนี่ก็จะมีกะหล่ำปลี กะหล่ำดอกก็มีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมะระหวานครับ ที่ครูดอยปลูกลงไปเมื่อวานเย็นนะครับ ก็เป็นเมล็ดโอ๊กนะครับ ก็ยังมีผักอยู่อีกเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ให้กับลูกค้าของเรานะครับ มีอีกหนึ่งท่านที่จะมารับไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกครับ แต่กะหล่ำดอกนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย ครูดอยก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวรอออกช่อก่อนกะหล่ำดอกนะครับ แต่วัชพืชเยอะเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ครับ คะน้าเคลครับ โอ้โห เคลเนโรกับเคลบายิกครับ เดี๋ยวครูดอยจะเอาเคลเนโรนี่ไปตากแดดแล้วครับ ต้องเอาไปตากแดดไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โตนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ตอนเช้านะครับ ก็อากาศสดชื่นดีนะครับ แดดก็ออกไม่เยอะนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไปดูแปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมนะครับ ก็ซึ่งมันแก่แล้วครับ เก็บไปกินหมดละนะครับ ที่ไม่ได้เก็บกินก็แก่ไปหมดแล้วครับ แปลงนี้ก็จะเป็นผักสลัดต้นนี้ดิ มีแต่วัชพืชครับ มีแต่หญ้าครับ ต้องถอนหญ้าออกนะครับวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวเราจะเก็บถั่วฝักยาวกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เอาไปทำเมนูนะครับ ตำถั่วฝักยาวนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ วันนี้เราจะตำถั่วฝักยาวครับ สุดยอดเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักชะอมนะครับ ชะอมก็มีออกเยอะแยะครับ นี่ครับ เก็บทานสดๆกันได้เลยนะครับเนี่ย ก็บรรยากาศโดยรอบๆก็เยี่ยมนะครับ ที่เหลือก็แค่รดน้ำผักนะครับ ถอนหญ้านะครับแล้วก็เตรียมแปลง เดี๋ยวเราจะปลูกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวครูดอยก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าในแปลงของเราเราจะปลูกอะไรกันบ้างนะครับ ยังไงคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันนะครับ Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ แชร์ก็ได้นะครับ ไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ อยากให้ครูดอยปลูกผักอะไรนะครับ เดี๋ยวครูดอยก็จะมาปลูกลงในแปลงผักในโรงเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวเช้านี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวครูดอยจะขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ